เป็นสี่แยกหลักที่นักเรียนบางคนใช้สัญจรในการมาโรงเรียน และเป็นสี่แยกที่ดูวุ่นวายมากเลยค่ะ
สี่แยกที่รถติดมากและวุ่นวาย การจราจรติดขัดเกิดจากรถจำนวนมากไม่เคารพกฎจราจร จุดตัดทางแยกไฟแดงยาว สภาพถนนและสัญญาณไฟที่ไม่ได้ประสิทธิภาพ ทำให้รถสะสมจำนวนมากในช่วงเวลาเร่งด่วน
จอดรถซ้อนอย่างนี้สามารถทำให้เดือดร้อนคนอื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
รถจอดซ้อนคัน ขับปาดหน้า ขับผิดช่อง พฤติกรรมผู้ขับขี่เช่นจอดซ้อนคันหรือขับปาดหน้า เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้การจราจรแย่ลง
อุบัติเหตุเล็ก ๆ ทำให้รถหยุด อุบัติเหตุบนท้องถนนแม้เพียงเล็กน้อยก็ทำให้รถติด และเคารพกฎจราจรไม่ประมาท โอ้ย มลพิษควันรถ ผลกระทบของการจราจรติดขัดก่อให้เกิดมลพิษสิ้นเปลืองน้ำมันและทำให้ผู้คนเสียเวลาในชีวิตประจำวัน ผู้คนรอข้ามรถไปอีกฝั่ง การแก้ปัญหาจำเป็นต้องร่วมมือกันดูรถให้ดี เวลาข้ามไปอีกฝั่ง วินัยจราจรคือความปลอดภัยของสังคม
หากทุกคนและทุกฝ่ายร่วมกัน ปัญหาการจราจรติดขัดก็สามารถลดลงได้ค่ะ
และทุกคนสามารถขับขี่ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
การแก้ปัญหาจราจร หนึ่ง การมีวินัยการใช้ถนนช่วยลดปัญหาจราจรได้ สอง การเคารพกฎจราจรคือความรับผิดชอบต่อสังคม สาม ความเห็นแก่ตัวของคนหนึ่งอาจสร้างความเดือดร้อนให้หลายคน สี่ การตรงต่อเวลาเริ่มจากการวางแผนการเดินทางที่ดี ห้า การใช้รถสาธารณะช่วยลดจำนวนรถบนถนน หก การจราจรที่ดีต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย เจ็ด ความอดทนและน้ำใจบนท้องถนนช่วยลดความขัดแย้ง แปด ปัญหาจราจรสะท้อนการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม เก้า การฝ่าฝืนกฎเล็กน้อยอาจนำไปสู่อุบัติเหตุใหญ่ สิบ ถนนน่าใช้ขึ้นเมื่อทุกคนคิดถึงส่วนรวม
เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 